เลขาธิการนายกรัฐมนตรีทำหนังสือด่วนถึงผบ.ตร.ขอรับโอนพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์ข้ามห้วยมาเป็นเลขาสมช.เผยนำเข้าครม. 9 มกราคมนี้หมอมิ้งเผยทำหนังสือในนามนายกรอเจ้าตัวและสตช.ตอบว่าจะยินยอมหรือไม่ ด้านสมชัยติงหัวหนังสือพันนี้พลตำรวจเอกรอยมาเป็นเลขาสมช.แปลกประหลาดแต่งตั้งโยกย้ายระดับหัวหน้าหน่วยงานทำไมไม่ลงนามโดยนายกหวั่นซ้ำรอยคดียิ่งลักษณ์สร้างบรรทัดฐานใหม่โอนมาช่วยราชการ ในช่วงค่ำของวันที่ 3 มกราคมได้มีการเผยแพร่หนังสือจากสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีทำหนังสือด่วนที่สุดที่นร 0401.3/12930 ถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 66 โดยทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เซ็นรับหนังสือดังกล่าวเมื่อวันที่ 2 มกราคม 67 เวลา 13:51 น.เลขลับที่ 44 เรื่องการรับโอนข้าราชการตำรวจโดยระบุเนื้อหาว่าด้วยสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติพิจารณาเห็นว่าพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์ตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติข้าราชการตำรวจสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นผู้มีความรู้ความสามารถทักษะและประสบการณ์ที่เหมาะสมจึงมีความประสงค์ขอรับโอนพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์ตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติข้าราชการพลเรือนประเภทบริหารระดับสูงเงินเดือนประจำตำแหน่ง 21,000 บาทเพื่อประโยชน์ทางราชการโดยนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้บังคับบัญชาซึ่งมีอำนาจสั่งบรรจุตามมาตรา 57 วงเล็บ 1 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน 2551 ได้เห็นชอบให้ดำเนินการขอรับโอนแล้วทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นต้นไปจึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณายินยอมโอนข้าราชการตำรวจรายดังกล่าวเพื่อจะได้ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป ลงชื่อนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ทั้งนี้นายแพทย์พรหมินทร์กล่าวถึงการทำหนังสือการขอรับโอนข้าราชการตำรวจว่าเป็นไปตามกระบวนการเนื่องจากเป็นการย้ายหน่วยงานซึ่งตนทำในนามนายกในฐานะนายกเป็นประธานสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.เพื่อขอทาบทามโดยการทำหนังสือนี้จะต้องแจ้งไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติพิจารณาว่าจะอนุมัติหรือไม่จากนั้นเจ้าตัวคือพลตำรวจเอกรอยจะต้องตอบว่าเจ้าตัวยินยอมหรือไม่และหน่วยงานยินยอมหรือไม่จากนั้นขั้นตอนต่อไปจึงจะนำเรื่องดังกล่าวเข้าสู่ที่ประชุมสมช.แล้วจะนำเรื่องดังกล่าวเข้าสู่การพิจารณาของครม.ต่อไป รายงานข่าวจากทำเนียบรัฐบาลเปิดเผยว่าจะมีการนำเรื่องการโอนย้ายพลตำรวจเอกรอยเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.และประชุมครม.ในวันที่ 9 มกราคม 2567 แต่สมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกต.ได้โพสต์ถึงกรณีนี้ว่าเป็นหนังสือราชการสุดประหลาดการมีหนังสือจากเลขาธิการนายกรัฐมนตรีไปยังผบ.ตร.รับเรื่องโอนรองผบ.ตร.มาเป็นเลขาธิการสมช.ด้วยการอ้างสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติพิจารณาเห็นว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถทักษะประสบการณ์ที่เหมาะสมจึงขอรับโอนมาเป็นเลขาธิการสมช.
เริ่มต้นเรื่องแบบนี้ได้หรือสำนักงานคือข้าราชการประจำต่ำกว่าเลขาสมช.ที่เป็นผู้บังคับบัญชาต่อไปจะมีหนังสือแบบว่าด้วยสำนักงานปลัดกระทรวงเห็นว่านายโน้นนายนี้เหมาะสมเป็นรองปลัดอย่างนั้นหรือ สมชัยบอกต่อไปเห็นว่าหากจะมีมติสภาความมั่นคงที่มีนายกเป็นประธานเห็นชอบการโอนย้ายหรือนายกรัฐมนตรีมีบัญชาให้รับโอนข้าราชการมาดำรงตำแหน่งเลขาสมช.ดูจะเป็นการเขียนที่มีตรรกะมากกว่าการลงนามหนังสือโดยเลขาธิการนายกยิ่งแปลกที่ตอนต้นมีการอ้างถึงสำนักงานสภาความมั่นคงนายแพทย์พรหมินทร์สุริเดชไปเป็นตัวแทนสำนักงานได้อย่างไร หากจะอ้างนายกบัญชาก็อ้างแบบนั้นดีกว่าหรือกลัวนายกถูกปลดแบบกรณีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเลยหาทางเลี่ยงสุดประหลาดทีมงานทำเนียบอาจต้องไปเรียนระเบียบงานสารบัญและพรบระเบียบราชการพลเรือนใหม่ให้ติวให้ไหมครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580